ยมีปะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เคาน์เตอร์อยู่ตรงประตูไม่มีเหรอ
อะไรไหมคะขอบคุณค่ะ
<laughs>
สัญญาไว้
กินขนมเหรอ
ฝากสัญญาไว้ อ่ะกล่องนี้อะไรลูกเนี่ยคนไม่มีแล้วว่างหรือเปล่ารีบไปดู
ไม่รีบค่ะ
รองเท้าให้หน่อย
ไป
รองเท้า
ไปเอาของก่อน
ครับ
ของอยู่นี่
ของให้แล้วนะครับ
โอ้ดองไว้หลายวันมากเลยเนี่ยดองไว้หลายวันมากเลย
สามกล่องเลยอ่ะ
นี่จากแม่ปามแล้ว
สามกล่อง
แม่ปาม
ก็ ตามชื่อเลยเดี๋ยวลุงโต้งดูอ่านดูดิ ไปเอาโฟเอาคัตเตอร์มาให้หลาแกะดูก่อนเดี๋ยวเอากล้องวางตรงนี้เลยก็ได้มีเก้าอี้ไหมพี่นนท์ถ่ายไหมฝากกล้องไปเอาเก้าอี้มาหน่อยมา รอสักครู่นะครับ อยากจะไปไหนลูก
ไปไหว้พระธาตุ
โอ้ไปไหว้พระธาตุมึงว่าใครอ่ะเมื่อกี้อ่ะครับ
ไปไหว้กับย่าปานแล้วก็พี่จิมแล้วก็ย่าลำ
เดี๋ยวพี่เอาคัตเตอร์
โอเคเดี๋ยวลุงโต้งขอเวลาสัก3
นี่อะไร
นาทีนะครับ
สัก1 ชั่วโมงได้ไหม
โอ้อะไร
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
ลูกอันนี้ลุงโต้งแกะมาไว้รอแล้วเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่น่ามีอะไร
อันนี้
นี่เป็นของอีหลานเนี่ยเต็มถุงมือแล้วลูก
<laughs>
เนี่ยของอีหลานเต็มถุงมือให้ลูกจะไปแก้ลูกเบิดบานนี่
เต็มถุงเลยครับเต็มเลย
ขอบคุณป้าเจนพะเยานะคะ
ครับป้าเจนครับของป้าเจนครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็
เนี่ย
ของพี่ปาน
ครับตามชื่อเลยลูก
นะคะ แล้วก็ของแม่ปามค่ะ
ครับของแม่ปา
อันนี้หนูว่า ชุดหรือเปล่า กล่องแบบนี้น่าจะเป็นชุดหรือเปล่า
เหรอ ไหนอะคัตเตอร์ได้ยังลูก
ว่า
เอาแกะให้น้องก่อน
ไปไหนอ่ะ
ทำไมเดินไปนู้นเหรอลูก
ลุ้นเหรอ ลุ้นเหรอ
โอ้ยมีปะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
คัตเตอร์อยู่ตรงประตูไม่มีเหรอ
ไม่มี
จะเป็นอะไรนะครับ
เอามาอย่าง
วันนี้หนาวไหมลูก วันนี้หนาวไหมคะ
ไม่หนาวค่ะ
ไม่หนาว
ไม่หนาวเท่าเมื่อวาน
โอ
แต่มีคนไม่ตื่น
้ เนาะมีคนไม่ตื่นแล้ววันนี้
อะไรไหมคะขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาเสร็จหรือยังพี่นนท์
เดี๋ยวครับสักครู่สักครู่
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เอาสู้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 
เร็วเร็วเออเออ
ดูเวลาดูเวลา
เร็วเร็วเร็ว
นี่ กล่องนั้นแหละแกะกล่องนั้นด้วยพี่นนท์แกะต่อเลย
หนูว่าชุดแน่นอนเลย
โอ้
ใช่หรือเปล่า
เพราะว่าแม่ปามชอบส่ง
นี่ลองแกะดูครับแกะได้
เหรอ
แต่ชุดให้
ไหม
ไม่ตามช่างมันจะชุดให้เอาแท้แท้แท้ นะ วืบชึบว้า
โอ้
ว
สีเขียว
ดูจริงๆด้วยครับฮะ
สีชมพู
สีชมพูดิ
สีเหลือง
อ๋อสีเหลืองสีเหลืองครับสีเหลืองอ๋ออยู่สวยๆครับ
สีเหลือง อยากสีเหลือง อะไร
กระชับกระชับกระชับ
กระชับกระชับกระชับ โอ้โอ้
กระชับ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 โอ้ มีสปริงให้ดูด้วยนะครับ
โอ้
อ๋อ
โอ้ เฮ้ยระวังมันระวังลากนะ
โอ้โหหมวกสวยจังเลยลูก โอ้สีเหลืองสีเหลืองชุดสีเหลืองอีหลามียังเนี่ย
มัว มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
แต่ว่าก็ใส่
โอ้โห
เฮ้ยมันลากพื้นแล้ว
ขอดูของแม่ปาล์มครับระยิบระยับเลยครับผม
โอ้
แม่ครับ
โน่ ฝากคุณย่าไว้
กินขนมเลย
ฝากคุณย่าไว้ อ่ะกล่องนี้อะไรลูกเนี่ย
ให้เปิดเอง
กล่องนี้คืออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เสื้อผ้าเหมือนกันครับ
เสื้อผ้า กันหนาว
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวโอ้ยเขื่อไม่ได้ใส่เนี่ยใกล้จะหมดหนาวแล้วเนี่ย โอ้โหน่ารักจังเลยเนี่ย
ใส่เลย
ได้เลย
โอ้โห
สองชั้นเหรอ
ใส่เลยครับเรียบร้อยยังไม่ได้ถือไปยากโอ้
พอดีเป๊ะ
รูปจระเข้น่ารักจังเลยลูก
จระเข้
รูปอะไรอ่ะเขาเรียกรูปอะไรอ่ะ
จระเข้
แมว
เออ
แมว
กระต่าย
กระต่ายเหรอ
สิงโตสิงโต
กระต่ายเหรอ โอเค
กล่องหนูไม่เอานะคะลุง
ครับผมกล่องไม่เป็นไรครับโอเคครับขอบคุณชุด
เออ
ขอบคุณค่ะ
จากแม่ปาม
ขอบคุณแม่ปาม
ครับกล่อง
แม่เจน
ครับไอจีนแล้วก็
แล้วก็แม่พี่ปาน
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไปแล้วครับบ๊ายบา
บ๊ายบายแวะกินขนมแล้ว
ยไปอย่ารีบไปไหว้พระนะครับขอบคุณมากๆครับอ้าวกินกับลูกไป
<laughs>
ไม่มาเลยพรุ่งนี้